ยิ้มเลยเดี๋ยวอารมณ์เสียนะเดี๋ยวอารมณ์เสียนะ
พูดเกาหลีตบปาก
เจ๊ไม่ใช่
มองหน้าทำไมเดี๋ยวเจ๊อารมณ์เสียนะ
ฉันต้องไปเดี๋ยว ไปแล้วไง ไปแล้วคน เขาพูดเกาหลีตบปาก น้องก็จะนั่งเศร้าพูดเกาหลีตบปาก
โอเค
เกาหลงเกาหลีอะไรไม่รู้จักลมเสีย
เกาหลีคืออะไรอ่ะ เกาหลีคืออะไร
อืม
พี่เกาหลีคืออะไร
เอาแล้วไง เกลียด
no เกาหลีคือรา
เกลียด
อันนี้หายเซ็กซี่แล้ว
เซ็กซี่อยู่ในใจ
ไม่ได้
ชอบเซ็กซี่แบบแมนแมน รู้จักปะ
ต้องดูน้ำแบบ
Under love was blind
ไปอีก
ไปอีก
เอาเอาเอาดูดูดู ดู
น้องนั่งน้องนั่งแบบทิ้งหลังเลย
ไปอีกไปอีก
ขอขอกินน้ำพูดว่าไงนะขอกินน้ำ
นั่งเอียงข้างหนึ่งเอียงข้างหนึ่ง
ขอกินน้ำ
ยังไงอ่ะ
ภาษาอีสาน
กินน้ำแน่ ทำไม่ได้
ขอกินน้ำหน่อยแน
โอ้
่
ขอกินน้ำแน่
ก็
ใครก็ได้
ขอกินน้ำแน่
เดี๋ยวขอว่าลอง ลองลองท่อนนั้น
ขอกินน้ำน้ำ
ขอกิน
ขอ
ขอ
น้ำหน่อย
กินน้ำ
กินน้ำหน่อย
ดีมาก
แน่
แน่ อร่อยแน่
ไอดีมาดีมาอะไร
แซ่บคัก
กราบแล้วเลิกพูด
เศร้า
อยากเนินอ่ะ
ทำไมอ่ะ ขอกินน้ำหน่อยแน่
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณหลายๆเด้อคร
เอาเสียงสวดั
บขอบคุณหลายๆเด้
สวดแน่สวด
อ
แบบตบมือจังซี่ตบมือ
ต้องมองทุกคนแบบ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อใช่ป่ะ
มุก ไปล้างจานมา
บายนะ
บาย บายนะ
บายนะดีมาก
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
อย่ายิ้มดิ
ยิ้มนะ อย่าทำคางยาวด้วย
ยากอันนั้นอ่ะ
ยากละ
อันน่ะ
ไอ้น่ะ
ยากละ
เออ
เออพูดมันแมนๆหน่อยเดี๋ยวอารมณ์เสียเจ๊ตกนะ
โอ้ยยากแท้
ถ้าพูดเกาหลี ตบปากนะ
ไม่กินอ่ะ
อย่างนี้
กินน้ำนะ
ต้องรู้ต้องรู้ก่อน
แล้วทำทำเร็วเร็ว
ที่ของคนอื่นเนี่ยทำได้ตบเลย
เร็ว หนู character อะไรเนี่ย กินน้ำไหมคะเร็ว
จริงๆมันไม่ได้สิบเก้าไงจริงๆมันไม่ได้สิบเก้าไง
เร็ว
บอกแล้วมันคือปิมสอง
โอ้ย
แม่เลย
แม่ปิม
แม่ปิมตัวจริงพอละ
โอ้โหกินน้ำกินน้ำ
เอาน้ำหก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 
ถ้ากินน้ำ
กินน้ำ
น้องน้ำหกด้วยน้องน้ำหก
ยัง โอ้ย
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 โอ้
โอ้
โอ้ย
ย
ย
เออได้ผ่าน
เก็บเก็บ
โอ้
มาเก็บจานเร็วเดี๋ยวลมเสีย เก็บได้ด้วยจานตั้งไว้ทำไมเนี่ยฮะ ตั้งไว้ให้แมงวันดมเหรอ
เอออยากได้สีแดงอ่ะ
เย็น
ไม่ได้ต้องใช่ไหม
แกไม่ต้องแดง
แกแดงยังไงวะ
ต้องเป็นสีดำ
แต่ก็แดงก็ได้นะแดงมากๆอ่ะ
ไม่ค่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวไปเลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
เปรี้ยวเยี่ยวราดเลย ใครพูดอ่ะ
กูเอ๋
ฉันว่า character ฉันคือหัวหน้าแก๊งกระเทยหรือเปล่า
เปรี้ยวเยี่ยวมูก
พี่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 มอพี่มอพี่มอพี่มอถ้าครูล่มจะกลับมาเรียกหน่อย
เหมือนอยู่นะ
เป็นเจน
นะห้องน้ำ ห้องน้ำไปเติม
เอาแล้วไง
เจ๊
รันให้คุณโลดดูเอาแล้วไง
ไฮ
ไป
เจเบลอารมณ์เสีย
ต่อไปนะ
รู้ได้ไง
เอาก็ต่อไปมันเป็นไว้กับแดนรวมกัน
โอ้ย
ไปซ้อมไหม
You can try to resist
เติมปากไหม
หันหลังทำไม
ตายแล้วตายแล้ว
ฮะ
หันหลังให้เรา
บีมอย่าให้เราถอดนะเบลก็เบลเหอะ
พี่บีมอันนี้
พูดเลย
ถึงตะตุ่มเลยน่ะ
อันนี้อันนี้เป็นความสามารถ
พูดเลยว่ายาว
อันนี้บีมอันนี้เป็นความสามารถพิเศษแบบหมุนคอมาด้านหลังได้
จ้าค่ะ
หมุนคอมาด้านไม่ใช่เมื่อกี้คือการหมุนคอมาด้านหลัง
ยังไง
ก็เนี่ยถูกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวตบเลยเดี๋ยวตบเลย
เฮ้ยตบอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้ถูกแล้วหันเนี่ย
เฮ้ยตบอะไรอ่ะเฮ้ย
ถูกแล้วหันคอมาด้านหลัง
เฮ้ยตบอะไรอ่ะเฮ้ย
บีมให้เราโชว์เลย
เยอะ
มันเยอะเกินไป
เรามีบีมช่วยดูว่าเรามี
งง
เรามีไม่ต่างจากบีมเลย ถึงเหินฟ้าก็เหินฟ้าเหอะ
พี่นันนะ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวอ้วกแตก
จะอ้วกความอายอยู่ที่ไหนถามหน่อย
ไม่มี ไม่มีสิ่งที่พวกแกทำอยู่มันไม่อาย
พี่นันอยู่ character
พี่นันอย่าหลุด
ไม่มีไหมสิ
ไม่มี สิ่งที่ทำอยู่ ไม่อายหรือไง
มากัดปงกัดปากอะไรเดี๋ยวตบเลย หือไม่พอใจนะเนี่ยไม่พอใจ
พูดเลยนะ
ไม่พอใจอารมณ์เสียเข้าใจไหม
ขอบคุณที่ล้างจาน เป็นการอารมณ์เสียที่ดีมาก
เฮ้ย
สุดดี
เฮ้ยวอยกับแดนลงกันเหรอ
บาย
ไม่ใช่ที่แล้วไม่เห็นมีเลย
ก็ใช่ไงแต่ตามตารางเป็นไว้กับแดนรวมกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไว้ส่วนใหญ่เป็นไว้ไว้มา
อ๋อแต่แล้วแต่เขา
มาได้ไง
ที่ครูโรดมาเช็คอะให้เราให้เราลอง
มาได้ไง character อยู่ไหน
อย่าหลุด
character
character
อย่าหลุด
อยู่ไหน
เออ
หลุดมาก
เนี่ยตอนนี้ก็หลุดเนี่ย
โอ้สันดั้งเหอะ
สันดังพระเจ้าก็
นี่สันหนังสันเขื่อน
ทำเขื่อน ทำเขื่อนปะคะหรืออะไร
อันนี้สันหนังหรือสันเขื่อนเนาะ
โอ้ยอยาก keep character พวกเขา keep character
เฮ้ยนี่สันหนังหรือสันเขื่อน
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
โอ้ยผิดอะไร
พี่ถังเขาฝากหน่อยนะคะ
เนี่ยเมื่อกี้โพส
หรือให้ล้างเองล้างเองดีกว่า
มันไม่ใช่อ่ะ
มันเยอะอะ
ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนี่แบบ
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างก่อนไปเลยลุกเลยลุกล้างมือเลย
ซิเคส
ล้างมือแล้วไปเลย
โคตรแมนมาถึง
แมนไป อย่าทำหน้างงนี่มาเดี๋ยวเจ๊ตบเลยอารมณ์เสียนะเนี่ยฮะ
ต้องเซ็กซี่ครูครูรอดมา ที่เช็คเราสองรอบที่ให้รอบหนึ่งร้องรอบอีกรอบเป็นสตอง
keep character เข้าใจไหม
ร้องอ่ะ เราจะให้เข้าตามห้องอ่ะไปแก้
อายอ่ะ
And I love the sky gonna be with you
มันไม่ดีอ่ะยังไม่อยากให้
จมูกยิ่งกว่า สัตว์เขื่อนของตรง
You know it's gonna be alright
ว่า
If you think that you won't fall,
ไปละซอฟ ก็สวย
well just wait until
ไปเถอะพี่แนนไปไหนก็ไปเถอะ
till the sun goes till the sun goes down.
ไปเถอะ
I don't need the
Till the sun go, till the sun go, till the sun goes down.